อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง ไก่นะครับ ไก่ที่หน้าแหลมนะครับ อ่า ไก่หน้าแหลมนะครับอ่าเพื่อนๆสังเกตนะครับไก่ที่ หน้าสวยๆส่วนมากจะเป็นแบบพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเห็นไหมครับ หน้าเขาจะเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเลยครับนั่นคือแบบว่า ไก่หน้าสวยนะครับหน้าหมอเฮงดีนะครับอ่า คือหน้าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ตรงช่วงคางแล้วก็หน้าเขาครับแบบว่าเขาเขาเขาจะงอลงเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแบบนี้ครับ ถ้าไก่หน้าแหลมนะครับมันมันมันก็จะแหลมไปเลยครับ มันจะเหยียดตรงไปเลยครับ อ่า ไก่หน้าแหลมนะครับคนโบราณเขาจะบอกว่า ใจมันจะเสาะนะครับ คือใจไม่ดีครับพอโดนเจ็บๆแล้วทนไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ครับโดนเจ็บๆแล้วไก่หน้าแหลมนะครับ ผมก็ได้ยินมาบ่อยมากครับคือหมอเฮงมันไม่ให้ครับไก่หน้าแหลมอะ แล้วถามว่าใจมันเสาะจริงไหม ผมมีอยู่ตัวหนึ่งครับ ไอตอนนี้กำลังรูดแซมอยู่ครับผมเคยเอาไปตีนะครับหน้าแหลมเลยครับแบบ ไก่หน้าหน้าแหลมครับ ผมเคยเอาไปตีมารอบมันโดนตีเป็นแมคโครเลยนะครับ โดนแผลคอครับแถวแผลโดนแผลคอแผลคางครับเป็นแมคโครเลยนะครับ ตีอยู่สี่อันครับ อันสามอันสี่นะครับโดนตีอยู่ตัวเดียวครับ ผมเปรียบแล้วมันแพ้ทางเขาครับ ไก่หน้าแหลมนะครับ อันสองเฮ้ยอันสามอันสี่โดนตีอยู่ตัวเดียวนะครับโดนเป็นแมคโครเลยนะครับไม่แพ้ครับ อ่า ผมว่า มันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าหน้าแหลมใจมันจะเสาะ คือว่ามันไม่สวยครับหมอเฮงมันไม่สวยเอาง่ายไก่หน้าแหลมมันไม่เหมือนหน้าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหน้าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวมันเป็นเขาเรียกว่าไก่หน้าหล่อครับไก่หน้าสวย อ่า แต่พูดถึงเรื่องจิตใจนะครับมันก็เป็นไปได้ครับไก่หน้าแหลมบางตัว มันก็แล้วแต่จิตใจครับ ไก่หน้าแหลมบางตัวมันก็มีใจเสาะครับไก่หน้าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวมันก็มีครับพวกใจเสาะ อันนี้มันก็แล้วแต่เรื่องเหล่ากอเรื่องจิตใจนะครับ อ่า ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะครับว่าไก่หน้าแหลมแล้วใจมันจะเสาะขอให้มันตีแค่นั้นแหละครับให้มันตี ตีโดนเป้าตีถูกแค่นั้นแหละครับ ให้มันตีใช้ได้อะ ผมไม่สนใจแล้วครับไอ้เรื่องหน้าแหลมหรือหน้าไม่แหลมครับ ผมคิดว่ามันไม่เกี่ยวนะครับอ่า ก็อย่างที่บอกไปครับ ผมโดนตีเป็นแมคโครมันยังไม่แพ้เลยครับ ก็สรุปเลยนะครับว่าไก่หน้าแหลมผมว่ามันไม่เกี่ยวนะครับ ว่ามันจะใจเสาะ มันเกี่ยวที่เหล่ากอมากกว่าครับ ความใจดีหรือใจไม่ดี มันก็ขึ้นอยู่กับเหล่ากอนั้นๆนะครับ อ่า วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ